หลายคนเถียงกันว่านี่เป็นกีตาร์ไฟฟ้าหรือเป็นกีตาร์อะคูสติกนะสวัสดีครับ ที่นี่ร้าน Music Support ร้านเครื่องดนตรีที่คุณสามารถซื้อสินค้าแบบผ่อนได้โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิต สินค้าของทางร้านสามารถเปลี่ยนและคืนได้ สามสิบ วัน thirty day warranty money back นั่นคือร้าน Music Support ครับวันนี้เราอยู่กับกีตาร์จากค่าย Kazuki นะครับ หลายคนเถียงกันว่านี่เป็นกีตาร์ไฟฟ้าหรือเป็นกีตาร์อะคูสติกนะครับ ไม่ใช่กีตาร์ electric นะครับ แต่ว่ามันเป็น electric acoustic ให้เสียงแบบกีตาร์โปร่งตัวนี้เป็นไม้ ziricote มี สอง รุ่นนะครับ ตัวนี้ ziricote ก็เป็นกีตาร์ที่เป็น semi-hollow ก็คือข้างในกลวงๆทำออกมาสวย สวยเลยนะครับ Kazuki นะครับ ต่อคอแบบ bolt on นะครับ แล้วก็มีภาคไฟฟ้าเป็นหนึ่ง volume หนึ่งโทน อันนี้สีหนึ่งให้ดูอีกสีหนึ่ง ตัวนี้เป็นไม้ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีลวดลายที่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ทดลองเสียงให้นะครับ ก็อันนี้เป็นโทนนี้เป็น volume ก็ลองฟังเสียงดูก่อนฮะ อันนี้เปิดโทนสุดนะครับ ก็ปลายก็จะมีแบบแหลมคมหน่อย ผมว่าลดลงนิดนึง อ่าซาวประมาณ ส่วนตัวชอบอย่างนี้ คนอื่นชอบยังไงไม่รู้ แต่ว่าอันนี้มันโอเค ไม่บาดมาก ตีคอร์ดก็จะได้ sound ประมาณขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็น single note ครับ คอเล็กเล่นง่าย นะครับ ยี่สิบสอง เฟรตเรียกว่าเล่นโซโล่นี่คนเป็นมือโซโล่อะคูสติกนี่ชอบแน่นอนเลยนะครับผมแนบสเปครายละเอียดไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับสนใจลองเข้าไปดูครับว่ามีรายละเอียดเป็นมาอย่างไรอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยร้าน Music Support ซื้อแบบผ่อนได้โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตสินค้ารับประกันเปลี่ยนและคืนได้นาน สามสิบ วันนี่คือมาตรฐานเราวันนี้ลาครับสวัสดีครับ